อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้เรามีขนมปังแฮมโรลมาฝากค่ะ เริ่มจากใส่แป้งขนมปังตรายานอวกาศลงในเครื่องตี ยีสต์แห้งสำเร็จรูปสำหรับทำขนมปังหวาน เกลือป่นเสริมไอโอดีน น้ำตาลทราย ตีส่วนผสมพอให้เข้ากัน เติมไข่ไก่ นมข้นจืด น้ำเย็น เนยสดชนิดเค็ม ตีจนก้อนโดเนียนแล้วปิดเครื่อง พักก้อนโดไว้ 5 นาที ตัดก้อนโดน้ำหนัก 200 กรัม คลึงเป็นก้อนกลม รีดออกเป็นแผ่น แล้ววางมะกอกดอง แฮมหมู และโรยลูกเกดให้ทั่ว ม้วนเป็นท่อนกลม บีบตะเข็บให้สนิท วางบนถาดอบ พักแป้งจนขึ้นเป็น 2 เท่า แล้วนำเข้าอบที่อุณหภูมิ 350 องศาฟาเรนไฮต์ นานประมาณ 20 นาที หรือจนกระทั่งสุก หั่นขนมปังแฮมโรลเป็นชิ้นให้สวยงามค่ะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนู ขนมปังแฮมโรล แค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ติดครัวก็อร่อยกันได้แล้วล่ะค่ะ